มื้อนี้ก็พอเราสิพามายามโต่งครับเราใส่โต่งไว้ครับจักสิมานมาหมานพอแล้ววะเราใส่โต่งไว้แต่ว่ามื้อนี้ลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ลมแห้งครับพี่น้องพอสิสิพามายามโต่งครับเบิ่งพอกันพอเราสิลงยามโต่งสิได้บ่ปลาก็แล่นหลายอยู่ครับพาลูกชายมานำมื้อนี้ลูกชายว่าอยากพามาเบิ่งปูใส่โต่งในพอว่าซั่นสิได้บ่เพิ่นว่าก็เลยพาปูมายามถือว่าพอโอ้ปูว่าถืออยู่ครับปลาหลายครับปลาหลายแล้วพูนครับพูนพูนพูนพี่น้องถือบ่น้อโอมโอมระวังตกน้ำด้วยฮัมยามโต่งมื้อนี้โต่งไอ้น้ำไหลออกจากห้วยปลาในงานหน้าเกี่ยวเขาแล้วมันสิกระโดดสิกระโดดขึ้นครับผมครับนี่เห็นบ่
ตามที่
โอ้ได้หลายครับได้หลายฮะ
เอง ตามที่สูงกัน มันคือก็มีป่า
โอ้ยขาด
ไผ
แม่ว่ามัดเอาคือ
ไผผู้ใดบ่มัด
แม่
เอาเท่ดีละแม่บ่มัดนะ
อืม
กระโตตัวนี้ตัวใดก่อนแน่เนาะตัวนี้ยำก่อนวังหันครับมายำเรื่อยๆครับยำมะนาวครับพี่น้องเป็นปลาปลากระเดิดปลาขาวครับ
เก่ง
โอ้ได้บักหลายเลยครับพี่น้อง
ใส่ทิ้งน้ำ
ได้เกือบเต็มคู่ครับ
ได้ป้าทิ้งน้ำ
อะไรปลาเข็งน้ำนะให้ปลาเข็ง
พวกมีปลาตัวหนึ่งกระเด็น
ให้ปลาอยู่ไหนครับผมน้ำบกครับผมก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องนี่เราก็ใส่ลงในห้วยครับปลามันที่เก่าห้วยครับผมมันก็เลยโดดครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งครับผมปลามันสิโดดครับก็ได้อยู่ครับผมได้มกมกบักไงนึงครับพี่น้องนี่ครับใส่โต่งครับผมมายามโต่งบักหมานเลยครับพี่น้องไปไปไปยางตามปูไปหาม
มีมองนะ
มื้อนี้เรายามสองสามรอบแล้วครับปูไป
มีมองบ่
ไปยางน้ำปูไปเร็ว
บ่พอ พอมีมองบ่
ไป
ไม่มองนะ
ครับพี่น้องก็มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ปูไอ้ร้านอยากมาหาปูครับผมบอกว่าอยากได้เบิ่งปลาครับผมก็เลยพามาเบิ่งปลาโต่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็กลับแล้วครับพี่น้องขอสวัสดีครับ เลิกเรียนมาเลยอยากมาเห็นปลาครับ โอ้ ครับ ครับแล้วครับผม สวัสดีครับ
ข้าว
ไปเบิ่งปลาในปูเบิ่งในคูนั่นไป
นี่แป้ง
มาหอดเทียงแล้วครับ ผมมาหอดเทียง อยากเบิ่งปลาก็เลยพามาเบิ่ง
นะบางทีอะไร
อยากมาหน้าครับ พี่น้องโอ้ยเด็กชายโอมเฮาพระเอกหนังเฮาครับ
กินกล้วยกินกล้วย
พระเอกช่องของเฮาครับ ผมเลิกเรียน ครับก็สวัสดีนะครับ ผมสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับ นี
กินก่ล้วยครับกิน
ไปเจ๋ง
ได้มกบอกไงเลยพี่น้องยามเรายาม
กล้วย
รอบสองวังหันครับผม
ใครคน
จะใส่ในกันนี่ครับโอ้นี่รอบสามมั่งนี่ปลาแดกปลาหน่อยครับพี่น้อง พี่เห็นว่าเล่ามาให้เบิ่งครับแม่
ปลาต้มบ้านสุกปลาต้ม
กำลังห้อง
เบิ่งครับพี่น้องหลายๆครับ
กำลังห่อ
เทใส่กันได้บ่นี่
บ่อนั้นใส่เกลือล่ะ
อ๋อใส่เกลือแล้วอ๋อครับครับครับ
ใส่เกลือจะทำปลาน้อย
หลายๆครับสองเสียดปลาหน่อยครับพี่น้อง กับมากินด้วยกันเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ขอสวัสดีและลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
บ่อยากติกล้วย จะได้ต้มถั่วดิน
เด้
นี่ถั่วดิน